สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตีบอสในถ้ำกันนะครับ พอเราเล่นมาได้สักระยะหนึ่งก็จะมาติดไอตัวบอสตัวนี้ครับที่อยู่ในถ้ำวิธีผ่านนะครับก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ เพียงแค่เวลาเราได้ defense นะครับ ให้เรากดเคาน์เตอร์รอไว้เลยครับ เพราะว่าบอสตัวนี้จะชอบใช้ strike ใส่เราบ่อยนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ว่าผมเจอมันมาหลายรอบแล้ว รอบนี้ผมก็เลยลองเคาน์เตอร์อย่างเดียวเลยนะครับ และเวลาเราโจมตีนะครับ ห้าม strike ใส่บอสนะครับ เพราะว่าบอสจะใช้เคาน์เตอร์สวนกลับเรานะครับ เพราะฉะนั้นให้เราตีปกติหรือใช้เวทใส่มันครับ เนี่ยครับ มัน strike มาผมเคาน์เตอร์รอครับเห็นว่าเคาน์เตอร์ปั๊บเลือดหายไปครึ่งหลอดเลย เห็นไหมครับ เวลาตีก็จะตีปกติไปเรื่อยๆครับ เวลาผมได้ defense ผมก็จะเคาน์เตอร์รออย่างเดียวเนี่ยครับปั๊บเวลาได้ defense นะครับ จะกดเคาน์เตอร์รอเลยมัน strike มาเรียบร้อยครับช็อตนี้ เรียบร้อยครับ ก็ผ่านได้ง่าย ๆนะครับ ก็ไม่ยากครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำเทคนิคนี้นะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ แต่ตัวละครของเราครับต้องมี speed เยอะพอสมควรเลยครับ เพราะว่าถ้า speed ไม่เยอะเนี่ยบอสมันตีค่อนข้างหนักนะครับงั้นคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะมาเสนออะไรก็ติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ